อาซึสะมี ฮิฟูมิมี โคฮารุมี hanako มี ฮิฟูมิชุดว่ายน้ำมีอาซึสะชุดว่ายน้ำมีโคฮารุชุดว่ายน้ำ
อืม
มี แล้ว hanako ชุดว่ายน้ำยังไม่มีคืออยากได้เพราะว่ามันจะครบเซตไงมันจะครบเซตแก๊งไง คือถ้ากดอะรอบเนี้ยถ้าเกิดว่าผมหมดเพชรรอบเนี้ยคือใช้ตรงเนี้ยหมดแล้วก็เพชรตรงนี้หมด100โลอ่ะผมไม่มีที่ไหนที่จะหาเพชรได้แล้วนะหมดแล้วนะ <laughs> ไม่มีช่องทางเก็บเลยไม่มีหาเพิ่มเลยมันหมดแล้วไอช่องทางนี้ก็มันก็ได้แหละแต่ ไอช่องไอ
<laughs>
ตรงนี้ มันกรณีฉุกเฉินมันฉุกเฉินแต่มันไม่ได้เราจะไม่ใช้ขอลองนะฮะมีตั๋วฟรีมา พร้อมมาเริ่มที่ใบแรกกันเลยขอกราบแขกผู้มีเกียรติก่อน
ลุย <chuckles>
ผมขอกราบท่านก่อน
<laughs>
ผมขอกราบท่านก่อนผมขอพรท่านล่ะท่านอุตส่าห์เปลี่ยนร่างมาแล้วผมหวังว่าท่านจะศักดิ์สิทธิ์โอเคนะ
โอ้ย
ไปเอาค้างเลย เฮ้ยค้างแบบนี้มีแวว ค้าง
เย่
แววสีชมพู ครับกลับลงมาข้างล่างเลยมังกรไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย
<laughs>
กด
นี่
สีชมพูมา มัน pick up ไปเนี่ยมันไหนมันใครบอกไหนเขาบอกว่าตู้นี้มันเพิ่ม rate สีชมพูไงไม่ออกเลยเนี่ย2 รอบแล้วเนี่ย นี่สูตรกาชาผมเลยนะฮะวิธีให้ได้ชมพูนะฮะและได้ตรงตู้ rate นะคนที่เล่น Blue Archive นะฮะอย่าลืมนะฮะเข้ามาแล้วลูบหัวอโลน่าตรงหน้าพนมมือไหว้กราบกดเปิดกาชากดไปที่ ตรงสระเอเพื่อที่จะเป็น hanako เพราะ hanako อยาก ไม่พูดดีครับ จะโดน
<laughs>
นั่นสีชมพู มาออกแน่งานเนี้ยบอกเลยอันนี้แล้วกัน สายยางสายยางสายยาง สายยางสายยางสายยาง
ฮะ
น้องน้องน้องมี skill เป็นสายยางไงสายยางสายยาง โหใบเดียว
ごきげんよう。あ、
มาปะมาปะใช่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 ปะใคร คราวนี้ก็มาสนุก
อืม
じゃーん、見て見て。
โอ้ยไปตอนมาไอตอนตู้กิจกรรมบันนี่ไม่มา มาทำไมตู้นี้
เฮ้ยเสียงเอส
เรียกเป่ากระถามา
โป้ง
โอ้คาถามักง่ายมากโป้งเอาคาถาดีๆหน่อยได้ไหมมันดูเอาแบบมงคลไม่ใช่อัปมงคลแบบนั้น โป้งมันแบบไม่เล่น
<laughs> ไม่ใช่คาถาอะไรล่ะ
เอาสักคาถา
โอมนะโมนะโมนะโมจาตุ
ให้มังกรเป่าคาถา
99 99มังกร99หรือมังกร 88
เฮ้ยได้ มีมังกร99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  99ใบเดียวโอ้โห
ミレニアムが
มัง 99มัง99มัง99โอ้ย
給食。
ไม่ใช่คนดี
เสียงนี้แสดงว่า
ลุงโห ใบเดียวอีกแล้วโอ้โหสองใบหน่อยได้ไหม
โอ้โฮ
私が
ใช่ ทะเล
メイドにジョブチェンジしてもアリスはアリスです。
อืม
เฮ้ยมีแล้วอลิซือ ว่ายน้ำฮานาโกะ3ดาวฮานาโกะ ฮานาโกะ ฮานาโกะฮานาโกะ ฮานาโกะ
<chuckles>
ฮานาโกะสีชมพูมา ฮานาโกะช่างหัวมัง99ไปไม่ได้อะไรเลย ฮานาโกะ ลืมหน้ามันแคบมันยาวพิมพ์ไม่หมดเขียนไม่หมดเอาฮาโกะก็พอ อุ้ยสองใบเฮ้ย
ご主人様と一緒に
สองใบ
ว้าว
楽しい
เอา
เอาเร็ว
一日を送れちゃおう。
แล้ว
でも
ฮานาโกะฮานาโกะ ฮา ไห่จริง
こんにちは。大野
ซึคุโยะ
つくよ。
ไม่เป็นไรเรายังมีอีกใบน่าจะเป็นฮานาโกะ ฮานาโกะมา
ようやく見つけました。
ซ้ำแล้วครับท่านผู้ชม <laughs>
เฮ้ย มีแล้วด้วยบอกเลยมีอยู่แล้วกดตั้งแต่อีเวนต์วาเลนไทน์มีอยู่แล้วแล้วมันมาตู้ข้างๆมาอยู่ตู้นี้จะไปโผล่ตู้นี้ทำไม จะไปโผล่ตู้ข้างๆทำไมเองอยู่ตู้นี้ตู้ festival เนี่ย มีตั๋วแค่3ใบเองเหรอเอ้ย2ใบ เฮ้ยชมพู
ว้าย เป็นไง
เขียนว่าอะไรดีอ่ะเขียนว่าอะไรดีอ่ะ
อืม
เอาไงดีอ่ะมันจะออกไหมอ่ะ ผมกลัว เอาอะไรดีอ่ะเขียนว่าอะไรดี ผมคิดไม่ออกเลย
<laughs>
มันอึดอัดไปหมดแล้ว เขียนอะไรดีอ่ะ
จะคิดปานนั้น
ว่ามัน
ก็เขียนชื่อน้องไปก็ได้มั้ง
นาโกะใช่ไหม
อยากได้ใครก็เขียนชื่อน้อง เอาน้อง เอาเขียนให้ครบ
โอเค
ชุดไหน <chuckles>
โอ้ยมันยาวไปมันไม่เขียนเยอะขนาดนั้น ฮา
มันก็เขียนได้แต่แกก็ต้องแบบเมาส์ดีๆป่ะ
นาโกะ อ่ะ เขียนครบแล้วมา ใช่ไหมทะเลมันต้องเป็นทะเลขึ้นมามันจะเป็นทะเลขึ้นมาเฮ้ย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 สายจริงไปมาแล้ว yes
冷たい水を浴びると気持ちまですっきりしますよ。
ว้าว
ใบเดียวเลย
先生も水遊び
เฮ้ย
ですか？
เรียบร้อย
ว้าว
<laughs>
โอ้ my god แค่ใบเดียวโอ้โห น้องมาแล้ว อานาโกจัง จะได้เพชรหมื่นโลใช่มันมาออกที่โลฟรีใบเดียวอ่ะ แต่ไม่เป็นไรได้แล้วไม่เสียใจทั้งนั้นดีใจที่สุดเลย